สวัสดีจ้า กับพี่อังคนบ้านป่าจ้าวันนี้ร่อนทองจ้ะนี่คือร่อนทองนะจ๊ะบอนสีมาเรียนรู้ชื่อกันนะคะ เขาจะใหญ่ๆหน่อยนะคะยิ่งถ้าลงดินเขาจะเอ่อเป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะโคนของเขานี่เห็นไหมคะด้านหลังสังกะรูอรินี่คือ โดดเด่นมากคือนูนขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะเห็นชัดมากแต่หลังจาก ครึ่งของใบแล้วเขาก็จะแบบอ่อนลงไปจะนูนขึ้นมาช่วง ตรงกลางๆเท่านั้นเองนะคะเห็นไหมคะตรงปลายๆนี่ก็จะน้อยลงไปละ สวยนะคะและขอบใบของเขานะจ๊ะขอบใบของเขานี่จะเป็นสีเขียวเข้มซึ่งเป็นลายแบบแตกๆลายแตกๆนี้คือสีเขียวอ่อนๆนะคะแต่เข้มๆนี่คือขอบใบของเขาเลยจะไม่เหมือนไม่เหมือนหัวใจอีกแล้วแต่อันนี้คือจะคล้ายๆผีเสื้อนะพี่อังว่าก็จะมีแหลมนะคะปลายใบเล็กๆไม่เยอะนะคะไม่เหมือนพวกกวนอูอะไรพวกนั้นเนาะนี่ค่ะ ลำต้นของเขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆน้ำตาลอ่อนๆอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะทรงพุ่มใหญ่นะคะสำหรับต้นนี้เขาจะเป็นพันธุ์ค่อนข้างพุ่มใหญ่เหมือนกันค่ะร่อนทองนะคะ ดูลายตรงสะดืออะไรต่ออะไรของเขาก็จะไม่นูนนะคะจะกลืนไปกับสีชมพูเนาะแต่เขาจะเป็นแฉกๆตรงปลายๆนะคะ เป็นแฉกๆทำให้เราเห็นว่ามัน เอ่อเด่นชัดจากสีเขียวขอบๆนะคะเด่นชัดมากๆเลยค่ะแล้วก็สวยมากๆนี่ค่ะ อันนี้คือร่อนทองนะคะเป็นไม้มงคลไม้ประดับแล้วก็ฟอกอากาศด้วยแยกหน่อนะคะหรือไม่งั้นก็ผ่าหัวนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าเขามีเชื้อราก็ต้องเอายาฆ่าเชื้อราสำหรับบอนโดยเฉพาะนะจ๊ะเอามาพ่นนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณมากๆกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ ร่อนทองกับพี่อังจ้าสวัสดีนะจ๊ะ สวยเนาะสวยจริงๆอ่ะ ดูใบเขาสิสวย